เขาคือชายผู้ถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธเพราะว่าอาการเจ็บๆออดๆแอดๆนะครับผม ทีมมองว่าไม่คุ้มนะครับก็เลยเอางบตรงนี้นะครับที่ควรจะเสียแค่ยี่สิบห้าล้านนะครับเพื่อกองกลางนะครับผมดันไปซื้อ เมสันเมาส์มาหกสิบล้าน ก็ถามว่าคุ้มไหม ก็ไม่คุ้มนะครับผมณเวลานี้นะครับ เปิดคลิปก็ดีครับ แล้วผมก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นมาเซล Sabitzer นะครับผมนะตอนนี้เขาเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะไปเจอกับเรอัลมาดริดในนัดชิงชนะเลิศนะครับผมกับจาดอนซันโชนะครับอดีตสังกัดแมนเชสเตอร์ทั้งคู่นะครับผมแต่ซานโชยังเป็นปัจจุบันอยู่นะแค่ยืมตัวไป นะครับผมมาเซล Sabitzer นะครับผมนะตอนนั้นนะเอ่อบาเยิร์นปล่อยผมจำไม่ได้ว่าสิบห้าหรือยี่สิบห้าล้านปอนด์นี่แหละประมาณนี้แหละแต่ไม่ซื้อเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ ออดออดแอดแอดนะครับผม ก็เลยไม่ซื้อก็เลยเอาเพิ่มงบไปอีกไปล่าตัวเมสันเมาส์แทนและเมสันเมาส์ถามว่าได้ลงแค่กี่นัด อืมเมสันเมาส์มาถึงต้องปรับตัวใหม่หมดแต่ Sabitzer คือ ลองชิมลางมาแล้วครึ่งฤดูกาลย้ายมาตัวตลาดหน้าหนาวอ่ะแต่ทีมดันไปเซ็นตัวใหม่มาผมไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมนะผมอยากได้ Sabitzer มากกว่านะครับผมนะณเวลานั้นนะครับผมนะ Sabitzer คือแบบเขารู้ระบบของเราอยู่แล้วนะเพราะเขามาเอ่อครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับผมนะเขารู้ระบบเขารู้ ว่าเออควรจะทำอะไรนะครับผมนะต่างจากเมสันเมาส์ที่ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดนะครับผมนะ ถึงจะแบบว่าไม่นับหนึ่งใหม่เกือบทั้งหมดหรอกนะครับผมเพราะว่าเขาอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ก็ผมมองว่า Sabitzer ดีกว่าว่ะเออนะครับต่อให้เมาส์แบบย้ายมาเล่นระเบิดฟอร์มได้เลยก็เตอนะแต่ผมยังมองว่า Sabitzer ดีกว่านะครับผมนะ มาผมนะก็ Sabitzer ร่างนี้เป็นร่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะเป็นร่างตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแรกๆเลยนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดอายุยี่สิบแปดณเวลานั้นนะครับผมนะ เป็นสไตล์ hole player ครับยืนได้เกือบทุกที่ครับผมกลางธรรมดากลางรุกหน้าต่ำกองหน้าปีกสูง ซ้ายปีกสูงขวานะครับผมนะเกมรุกเจ็ดสิบสี่นะครับผมนะพริ้วด้วยนะครับจ่ายบอลเก้าสิบนะครับมี finishing เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมนะ ดูนะฮะ ค่าปั่นโค้งเจ็ดสิบสี่ด้วยมีเกมรับด้วยเจ็ดสิบแปดนะครับผมนะ speed ใช้ได้นะผมมี kicking power ยิงแรงด้วยนะครับผมนะ แถมยังมี balance แปดสิบสี่นะครับผมและ stamina เก้าสิบสองนะครับผมนะใช้เท้าซ้ายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ถือไม่ถือกับว่าแย่นะอยู่ระดับกลางๆนะครับผมนะมาดู skill นะมี Marseille Turn นะครับผมนะมี skill long range shooting นะครับผมนะ ดูครับ skill ยิงไกลนี่เต็มนะมี first time shot ด้วยนะยิงจังหวะแรกนะครับผมนะเสียดายครับไม่มี one touch pass นะกองกลางไม่มี one touch pass เล่นยาก patch ปัจจุบันนะครับผมนะ แต่ skill ที่ผมใส่ให้ก็มี sole control ที่ดีอยู่นะแต่ที่เหลือผมจะดีทิ้งนะครับผมนะมีแค่ sole control ที่ผมจะเก็บไว้นะครับผมนะ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปตะลุย rank กันเลยนะครับผมก็ฝากกันด้วยโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับในตอนต้นฤดูกาลใครอยากได้ Sabitzer มากกว่าเมสันเมาส์บ้างลองคอมเมนต์มาดูครับส่วนตัวอยากได้ Sabitzer มากกว่าเมาส์ครับ มาครับไหนใครเม้นมาเชียร์ซาบิเซอร์กันบ้างนะมาดูนัดนี้ว่าจะฉายฟอร์มได้ดีแค่ไหนครับเจอครับพลัง สามพันแปดสิบหก นะครับผมนะ ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับผมนะอาจจะไม่สูงเยอะนะครับในปัจจุบันนะครับ โอ้ซาบิเซอร์หัวตั้งเลยว่ะ เดี๋ยวอาซาลงมาเชื่อมเกมด้วยนะครับโอ้มาในระบบนี้บอกเลยว่าปีกผมโคตรเฉิดฉายอ่ะบอกไว้เลยแม่นัดนี้น่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับผมนะ ก็ ถามว่าทำไมอยากได้มาซาบิเซอร์ก็ตามที่บอกไปนะเพราะซาซา ทุยซาบิเซอร์ถูกกว่านะครับผมถูกกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้ว คือซาบิเซอร์เขารู้ระบบอยู่แล้วถูกด้วยรู้ระบบอยู่ด้วยนะครับผมนะ
Ben ritrovati amici da
แล้ว นักเตะก็อยากมานะผมบาเยิร์นก็อยากขายนะ
Ci presentiamo probabilmente la partita di grandi match e ha un'importanza anche relativa nel
ผมในราคาที่ แบบถูกนะ นั่นแหละนะผม นะ ผม ว่าเอาซาบิเซอร์ดีกว่าตั้งแต่ทีแรกนะครับผมนะและเอาไปเสริมตำแหน่งอื่นๆอย่างวิงแบ็กที่โคตรกากนะผมนะณปัจจุบันนี้นะครับผมไม่มีใครที่จะแบบเก่งเลยนะครับผมนะกาก
generale Dello spettacolo in campo
กากหมดนะครับผมนะ <laughs> มา
potranno che guadagnare. Godiamoci novanta
จากนี้เกมเริ่มครับผมลูกาโมดิส มาที่ทีโอเอ้ยลูคัสว่าเป็นลูคัสนะไม่ใช่ทีโอนะครับผมอันนี้โมดิจ่ายมาฮาเลนอืมคือ
L'atmosfera, ragazzi,
ดีนะครับผมว่าล้ำหน้าเมื่อกี้คือแบบไม่ทันแล้วอะคือรูดิเกอร์พลิกเหลี่ยมกลับมาคือไม่ทันแล้วนะครับผมนะ
è già cominciata.
แต่ไม่เป็นไรล้ำหน้าไปก่อนครับมาผม
Ajax e Manchester United.
เซตเกมไปเลยครับน้อยเออเปิดบอลใช้ได้อยู่แล้วนะครับผมตั้งมาและจอที่ซาบิเซอร์แทงออกไปเอาสวยเลยจังหวะนี้เลยด้านในมีไปขอรอแล้วเลี้ยงลายเราอยู่เป็นวิกเตอร์โอซิเพนหนึ่งศูนย์เลยเอ้าแต่ยังไม่ได้หนึ่งศูนย์นะครับผมโอ้โห ลูกนี้ต้องชมมาเซลซาบิเซอร์เลยครับพระเอกในคลิปนี้นะครับผมนะที่แทงบอลออกไปให้อาซาผมเปิดพื้นที่โล่งโจ้งเลยครับผมโอ้โหหนึ่งศูนย์แล้วจากมาเซลซาบิเซอร์ไอ้ไม่ใช่จากวิกเตอร์โอซิเพนครับแต่ซาบิเซอร์เป็นคนเปิดพื้นที่ให้เลยครับผมสำคัญเลยตรงนี้นะครับผม
Dischetto da predatore.
มาซาบิเซอร์ซาบิเซอร์เปิดพื้นที่อีกแล้วผมจากนี้อาแล้วเอเดอาซา
Un segnale
อาซาจังหวะนี้อาซา
vicino alla
อาซาเลิกเลี้ยงเข้าไป double touch ไม่ติดต้องม้วนหนีกลับมาแล้วจากที่ซาบิเซอร์ซาบิเซอร์พลิกหนึ่งทีพลิกสองทียิงไม่ได้ผมคอสตากุต้า
Devi essere già lì quando la
มาปั๊มได้ทันละครับผม ทีมเข้ามาผมจากนี้
Primo acuto della gara.
อืมสวยอาคันจี ยกไปก่อนนะผมโมดิ ซาบิเซอร์ ที่ผมไม่เอาเออซาบิเซอร์ดูจังหวะนี้ก่อนแทงไปให้ผมจะในเอเซซาอาซาอาซา double touch double touch หนึ่งทีไปติด skill เฮียอะไรไม่รู้ถ้า double touch น่าจะล็อกผ่านอยู่แต่ยังได้อยู่ซาบิเซอร์ล็อกหนึ่งทีล็อกสองทีเข้าขวาอืมแต่ยังมีบูโน่เฟรนแนนนะผม
Il pallone.
ที่ผมเอา
Possono
ซาบิเซอร์ยืนคู่กับโมดิตนะเพราะว่าถ้ายืนคู่เบลลิงแฮมอ่ะเบลลิงแฮมมาเติมนะครับผมแล้วซาบิเซอร์ไม่เติมเลยครับผมนะให้ให้เบลลิงแฮมเติมอย่างเดียวก็เลยไม่เอาดีกว่านะผม ให้ยืนคู่โมดิตไปแล้วกันนะครับผมแต่ตอนนี้ อืมไม่ได้ครับต้องย้อนกลับมาใหม่ครับที่โมดิสโมดิตหักโค้งมาตรงนี้ซาบิเซอร์แตะหนึ่งทีเลยซัดไกลตรงนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห สองประตูต่อศูนย์แล้วผมจากมาเซล Sabitzer แล้วครับนี่แหละครับผมนะทีเด็ดลูกยิงไกลนะครับผม kicking power เก้าสิบ กว่านะครับผมนะนี่แหละทีเด็ดลูกยิงไกลเลยครับผมเรียบร้อยสองศูนย์ไปแล้วผมจังหวะนี้ อ้าว มาแล้วทีมเขาซาร่าล้ำหน้าแล้วครับผม นี่แหละครับทีเด็ดลูกแถวสองที่แมนยูไม่เอาครับเมสันเมาส์ยิงไปแล้วกี่ลูกหลานะครับ เออ ผมไม่ได้เกลียดเมาส์นะแต่ว่าเมาส์มันไม่ไหวจริงๆครับ นะเล่นผมว่าเอา Sabitzer ดีกว่า ผมไม่รู้ว่าตอนนี้คอมเมนต์จะแตกระแหงไปแค่ไหนนะแต่สำหรับผมผมมองว่า อยากได้ Sabitzer มากกว่า ต่อให้แบบเมสันเมาส์ยิงระเบิดระเบ้อครับผมแอสซิสต์ถล่มทลายผมก็ไม่สนนะครับผมไม่สนใจนะผมว่าผมอยากได้ Sabitzer มากกว่านะ Sabitzer ได้หลากหลายนะผมชอบนักเตะที่ยืนได้หลากหลายสารพัดประโยชน์นะครับผม อาจจะคลาสไม่เท่าเมาส์ก็เถอะแต่เขาสารพัดนะหลากหลายนะครับผม มาครับจากนี้ โรดรีอืมชิบหายเลยแหละครับผมจากนี้เลยตัดผ่านทีโอไปได้เฉยๆจากนี้รูดีเกอร์เครมครับผม ยังไงตรงนี้โมดิส ไม่ได้อันตรายแต่ยังมีรูดิเกอร์ เบิร์นมาตรงนี้ที่ อืมไม่ดีครับผมแต่อ้าวจากนี้ Sabitzer ดักได้ Sabitzer แทงไปอือหือนี่แหละครับก็เสียของ Sabitzer อย่างเดียวคือไม่มี first time shot ครับผมเอ้ยไม่ใช่ one touch pass นะผมพยายามจะหาอยู่นะตอนนี้และเปิดก้าวไปได้โค้งลูกนี้ซาร่าแล้วทีมเขาไล่มาโอ้อธิบายอยู่ครับตรงนี้โดนเลยครับผมสองประตูต่อหนึ่งไล่มาครับผมโอ้โหผมอธิบายอยู่ Sabitzer นะ ขาดอย่างเดียวเลยคือ one touch pass นะกองกลางไม่มี one touch pass เล่นยากนะเป็นปัจจุบันนะถ้าแบบมี one touch pass นี่คือสุดนะ เดี๋ยวผมค่อยเปิดหาทีหลังแล้วกันนะ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นหรอกเพราะว่าเขาฟอร์มซีนะและมันแบบหัวตกซะส่วนใหญ่นะครับผมนะ แทงมาตรงนี้เบิร์นไปอ้าววิกเตอร์ซีเพนโอซีเพนหลุดมาโอซีเพนจะได้ยิงลูคัสเอนองเดฟครับเข้ามาสกัดได้อย่างทันท่วงทีครับ ทีโออย่าให้แพ้พี่น้องชาย จังหวะนี้อ้าวชิบหายแล้วแล้วครับผมจังหวะนี้เบิร์นมาตรงนี้บูโน่เฟอร์นันเดสด้านในมีมีคอแล้วแต่ผมดักไว้เรียบร้อยอ้าวอากาชิไออืมแล้วจังไงตัวนี้ยิงโอ้โห super save ของนอยเออร์เดี๋ยวหาเล่นตั้งเข้ามาอีกที่สปิเซอร์เคลียร์ไปก่อนครับผมโอ้โห เกือบไปแล้วมาอีกแล้วจังหวะนี้เฟอร์นันเดส เออ Sabitzer ปั๊มไป แล้วหมดเวลาอ้าวไม่หมดไอ้เฮียกรรมการยังให้บุกอยู่เฮ้ยทดเปิดทดเกินเลยเฮ้ยโอ้ แล้ว อืม อืม หมดได้แล้วมั้งโอ้ยเฮียยังให้ยิงอีกโอ้เซฟ อุ้ย เฮ้ยมันยังให้บุกเรื่อยๆเลยอะไรมันหมดสี่สิบแปดแต่ครึ่งแรกกลางสนามเลยเพื่อน โอ้ถ้าโดนยิงนะบอกเลยแม่งอัดคลิปนี้ลง YouTube TikTok เลยบอกว่ากรรมการโกงไอ้เหี้ย <laughs> มาแล้ววันนี้คลิปวันนี้ key man สำคัญคือ Sabitzer นะครับผมนะ ขอปรับทับหน่อยละกันนะครับผม อืม เรือโดมา พักหน้าเป้าหน่อยนะครับผม ทีมเขาครับ อืม ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าไม่ work จริงๆก็เปลี่ยนลูก้าโมดิสออกนะครับผมนะ
Tempo di grande calcio.
มามามาเอาชมเกมกันต่อเลยครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ จะได้ตังค์จาก YouTube เล่นเหลือนิดเดียวแล้วนะผมกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับผม
Azione di pace.
เดี๋ยวนี้
Tutto è dunque ancora da vedere.
แทงไปที่ Sabitzer Sabitzer แทงไปเอาโรนัลโดหลุดมาโรนัลโดจังหวะนี้ไม่มีใครประกบก็ต้องยิงไกลตรงนี้โอ้โห go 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 go
Possono gestire.
หนึ่งประตูกับสอง assist ครับสำหรับ
Luca
มาเซลซาบิเซอร์เลยครับผมโอ้โหลูกนี้ครับโรโดจบได้อย่างเฉียบขาดเลยเลยครับผม แม่อ้าวอ้าวอ้าวแล้วจังหวะนี้อาคาชิมันจะไปพลาดตอนนี้เคลียร์ไปก่อนครับโรโดพักได้โยซาบิเซอร์นี่แหละครับไม่มีวัน touch pass ก็แบบนี้แหละครับ ถึงเข้ามาได้ครับโมดิสปั๊มไปสวยโมดิส เข้ากลางไปซาบิเซอร์ เอาแล้วซาบิเซอร์เห็นช่องอีกแล้วโรนัลโดโรนัลโดต้องออกไปก่อนที่อาซาเพราะว่ามี speed และตัดเข้ามาได้โอ้ขอดูเหลี่ยมครับแม่ผมน่าจะเอาอาซา double touch พลาดครับผม ตอนนี้ ทีมเขาเซตเกมมาครับผมเจ้าคาเซโล
La palla non è passata, poteva essere un'ottima occasione.
ปั๊มไปสวยตรงนี้โมดิส ไม่ผ่านแล้วติดโมดิสเหมือนกัน และทีมเขามาได้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ตัดเข้าไปด้านในหรือเปล่ายิงเองโอ้โห โอ้ เออริงเบลฮาแลนด์ร่างร้อยสามแล้วครับโอ้โห ผมคิดว่าเขาจะปาดด้วยลูกนี้เพราะมุมเสาแรกอ่ะมีนอยเออร์ปิดไว้อยู่ครับตรงนี้แต่โอ้โหซัดตรงนี้ครับ เรียบร้อยเลยครับผมอ่าแล้วทีมเขาไล่มาเกมจากไม่ตึงก็กลายเป็นตึงซะแล้วของจังหวะนี้ครับ ลาซิโลดักได้ไปทีมเราต้องบวกลูกที่ใส่ให้ได้อย่างรวดเร็วเลยครับผม อืม
Di andare per vie verticali.
มาอีกแล้วฮาแลนด์ฮาแลนด์ยังไงยิงอีกหรือเปล่าครับยิงอีกมันก็เกินไปเอายิงอีกแล้วตรงนี้ดีเข้าขวาถ้าเข้าซ้ายแม่มีโอกาสโดนได้เลยครับผมในนัดที่เจอกับวูฟนะครับผม แม่งยิงแบบโอ้โหแม่งกรอบอยู่แบบไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะแม่งยิงโป้งเดียวหายเลยครับผม อาซา สปิเซอร์ไม่ได้ผมตรงนี้อันตรายแล้วผมทีมเขาได้ส่วนยาวมาตอนนี้โมดิเบิร์นมาตรงนี้ที่ ฮาแลนด์มาที่
Sulla sinistra.
เจ้า ลาเฟลเลเอา ไปให้ผมทีมเราส่วนมา เบิร์น เบิร์นอีกทีโมดิส
Altra scelta.
ไปด้านในไม่มีใครเลยและผมก็โดนรุมสองแล้วไม่มีใครเลยด้านในครับโรโดถอยไปแล้วเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะเมื่อกี้
Rimessa con le mani.
น่าจะได้เป็นลูกทุ่มหรือเปล่านะครับผมตรงนี้ เน่าไม่ได้เสียทุ่มเฉยฮะ ฟาบินโยทุ่มครับลูคัสแอนนองเดส อ้าวตรงนี้โมดิดักได้โมดิแทงยาวเข้าไปเลยให้คริสเตียโนโรนัลโดอ้าวล้ำหน้าแล้วครับผม
In fuorigioco.
ผมคิดว่าดูกับลายมาทันแล้วไม่ทันนะ นิดเดียวเลยผม แปลูกตั้งเตะครับผมจาก นารุอิจิดอนดารุมาแล้วผม บอมยามาก่อน อืมทีมเขาตัดได้ผมตรงนี้และยาวมาเลยตรงนี้กาเซโลเคลียร์มาก่อนครับเข้าทางใครเป็นเป็นสวยครับตรงนี้เบิ้ลวันทูกันคืนหลังกลับไปเจ้ากาเซโลเข้ากลางครับผมเปลี่ยนแกนดีกว่า Sabitzer แทงยาวมาตรงนี้อาซาไปอาซาบีดหนีเร็วเขาซากุตาอยู่แล้วจังหวะนี้แล้วก็หยอดยกเข้าไปด้านในโรนัลโดโอ้โหไม่ถึงอ่ะแหม เซียเซเว่นลูกรักครับผม
Cercando chiaramente
บูโดเฟเดฟไม่รู้เมื่อไหร่จะมาเหมือนกันนะสำหรับเซียเซเว่นลูกรักนะ แบบว่าร่างแบบ big time แบบเก่งๆนะร่างตำนาน epic อะไรแบบนี้เก่งๆนะครับผมนะเช่นแบบร่างแมนยูอะไรแบบนี้นะครับผมนะแต่ไม่มีลิขสิทธิ์นะนั่นแหละก็แบบ
Ruba palla in modo
ท้อนะมีลิขสิทธิ์กับแมนยูนะแต่ไม่มีลิขสิทธิ์กับโดนะครับผมมันก็เลยทำไม่ได้นะครับผมนะก็เลยแม่งเล่นแต่เมสซี่ผมเล่นจนเอื่อนเลยเมสซี่อ่ะคือฟรี Player of the Week แบบผมมีเมสซี่แบบ ประมาณ
Palla dentro di Chiesa.
เอ่อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะของทุกร่างอ่ะคือผมมีแบบเกินครึ่งอ่ะที่เมสซี่ออกมาคือสุ่มได้แต่เมสซี่ผมก็รู้เหมือนกันว่ากูไปติงโดแต่กูได้เมสซี่ผมก็งงเหมือนกันนะครับผม พี่โกก็ฝากด้วยนะเอาโดเข้ามาได้แล้วนะครับผมตักเข้ามาตรงนี้โรนัลโดพยายามจะไขว้ยิงตรงนี้มันเกือบไปฮะอันนี้เป็นโดร่างทีมชาติบูสซี่นะครับในตำนานนะแต่ว่าตอนนี้ก็บูสซี่ก็ไม่ทันเพื่อนแล้วนะครับผม กาเซโล มาที่ฟามิลิโกเคียซ่าตัด ตัดตรงนี้ไม่ดีฮะแต่ทีมเขาจะสวนเพลย์สุดท้ายหรือเปล่าจังหวะนี้ทดไปแล้วสองนาทีสามนาทีแล้วหมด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 เออหมดแน่นอนครับผมจากนี้อ้าวเคียซ่าได้เคียซ่าเคียซ่าได้หยอดเข้าไปด้านเอา
E l'arbitro con la
คือช้าไปหน่อยครับตรงนี้ไม่หน่อยแหละเยอะเลยนะครับผมกว่าจะเอียงตัวกว่าจะ sliding เปิดเข้ามาได้ครับก็โรโดล้ำหน้าไปแล้วนะครับผมนะก็น่าจะจบตรงนี้เลยนะครับ ทดเกินไปแล้วนะครับผม นารุจิดอนารุมา อ้าว ทีมเขาดูเหมือนจะถอดใจไปแล้วหรือเปล่านะครับผมนะก็จบเลยตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูคะแนน Sabitzer ท้ายเกมแล้วก็ฝากด้วยโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับผมนะไหนเคยอยากได้ Sabitzer มากกว่าเมสันเมาส์ตอนเปิดฤดูกาลนะบวกหนึ่งมาดูนะครับผมนะ ก็นัดนี้ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ